อ้าวเจออีกแล้วนะคะแม่จอดก็ยังไงอยู่ใช่ไหมลูกน่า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 เห็นมาวิ่งมาเลย วิ่งมามามาเป็นไงคะนี่ฮะเป็นไงเป็นไง เห็นแล้วก็ถึงก็วิ่งมาเลยมาแม่เพื่อนอยู่ไหนอ่านะคะอ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ลูก เป็นไงวิ่งมาเลยบ่ฮะให้กินให้กินนะคะลูกนะโอ้ถ้วยตักหายแหมมันกระเด็นไปทอดใส่เนาะเมื่อกี้นะโอ้ยถ้วยตักหายบุยนี่หายจ้อยอ่านี่ตักมันไม่เข้าท่าเลยอะมาลูกมามากินแล้วมามาให้กินให้กิน ที่รองก็ไม่มีขออนุญาตนะคะทุกคนที่รองไม่มีเลยอ่ะเอาไว้ตรงย่านี่นะลูกเออเออนี่นะโอ้ยที่ตักหายค่ะอ่ะโอ้ยจะไม่เห่าอะไรตอนนี้ล่ะ จะอยู่หัวหมาดิบัดนี้โอ้ยเนาะแล้วแล้วเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้เขากลัวเราถือไม้อะค่ะเขาก็เลยวิ่งนะแล้วเราจอดตรงนี้เด้อมามามาโอเคเออตรงนี้มาไปไปไม่ไม่ออกมากินก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา ไปเขาก็มากินเองนะคะโน่นอยู่แอบอยู่โน่นนะคะ ไม่ละกลัวแล้วไปแล้วเทไว้ตรงนั้นแล้วเราก็ไปนะคะโอ้ยกว่าจะถึงเป้าหมายค่ะทุกคน มาหา คนบ้าเห็ดแล้วก็นายโพธินะอยู่ไหมเนาะไม่ใช่ไปแล้วบ่ไม่ใช่กลับเลยเหรอเรายิ่งงานเยอะไปทางไหนเนาะบาทนี่ฮัลโหลฮัลโหลพอนะป้าพากันนั่นเว้นแซบแท้ป้ามีหมามาต้อนรับอ่ะอ่ะไปไปลูกได้กิน อะไรโอ้ว่าอะไรเพื่อจะเดินทางมาถึงนี่
เอาขึ้นไปก่อนตั้งแต่เมื่อกี้เอง
ฮะ
เอาขึ้นไปเองหลังเมื่อกี้นี่
ใช่เปล่านอนเป็นตั้งนานแล้วมั้ง
ไม่ได้นอนเวรเลยดูคลิปมาดามอยู่
เออ อ้าว นี่นะคะมารับน้ำด่วนนะคะ
มารับน้ำด่วน
ร้อนๆ
อะไรเหรอ
โอ้ย
มาดามบอกว่า
เมื่อยหลาย
เอาน้ำมาส่ง
อ่า
เมื่อกี้คุณยายมาถามหามาดามอยู่
พี่น้องเอ้ย ใครใครคะ
คุณยาย
โอ้เหรอ
คุณยายหลังค่อม
อันนี้น้ำ
มาดามซื้อน้ำมาฝากขอบคุณนะคะ
โอ้โห ขอบคุณมาดามมาก
อันนี้นายพุทธิชอบกินอะไรนมชมพูใช่ไหม
ๆ ครับ ขอบคุณครับ
ก็นี่ปุ๊บ
ขอให้มีคนดูคลิปเยอะ
โอ้สาธุ
ร้อยล้านพันล้านนะคะ
ๆสาธุ
ตอนนี้กำลัง
อะไรนี่เอาเดี๋ยวก็ปัง
ไม่ยอดวิวดีมากเลย ลงอะไรก็มีคนดู
อืม
เออ นี่นะท่านมาดามก็
มึงเคยกินข้าวเช้ายังวะ
อ้าว
จำไม่ได้วะ
จำไม่ได้แล้ว
นี่มากิน
ฮะ
ตัวเองกินข้าวเช้า
แกงเห็ดปวก
จำไม่ได้จริงๆทำงานเหนื่อยมากเลยวันนี้
มาดาม มากินแกงเห็ดปวก
เออ ขอบคุณค่ะ
อืม ตัวนี้นะ
ไปได้ เออตัวนี้เหรอ
ตัวนี้นะมีมีอะไรฝากมันไหม
มีค่ะอาหารอาหารเม็ดจะกินไหมล่ะเขาไม่ค่อย
อ๋อ
ไม่ชอบไม่ค่อยชอบอาหารเม็ด
คนเยอะ
โอ้ยถ้วยตักกะหายเว้ยจักกระเด็นกระดอนไปทางใดไหม
เออ พุ่นพุ่นพุ่นไม่ฝาเฮา
อื
นี่นี่นี่ก็ได้นี่
ไม่ฟ้าป่ะ
เออ
ใช่อ่ะวางตรงไหน หรือวางตรงโน้นไหม
ได้ได้หมดเอาไปหน้าบ้านไป
มามาตรงนี้แหละ นี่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 มาได้แล้ว กินไม่เยอะนอกนอกนั้นก็มดตอม อยู่นี่ละมาสะอ่ะอ่ะเนี่ยอ่ะกิน กินบ่เคยบดจักเทือดอก
มันกินแป๊บเดียวนะ
มันตัวเล็กมันจะกินได้เท่าไหร่เชียวสามสี่เม็ดมันก็อิ่มแล้ว
ใช่ โอ้ยเมื่อยเด้
คุณยายมาเมื่อกี้นี้คุณยายเอาอะไรไม่รู้มาฝากอืม
เมื่อยแห้ง เหรอกลับแล้วเหรอ
มาดามก็
ยายเพิ่งกลับมาถามหาเจ้าอยู่
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวนะร้อนมากเลย
มาช่วงบ่ายนะพี่น้องเอ้ย
กินไหมข้าวหนูจะเอามาให้เนี่ย
ขออนุญาตถอดเสื้อถอดผ้าก่อนเด้อ
ฮะ
เออ
ห้อนลาย
มาดาม
อะไรเนาะ
จะเจียวะไหมอาจีนอาจีน
ห้อนลาย โอ้ย
ขอบคุณสำหรับน้ำดื่ม
เตีย
ร้อนมากเลยนะคะ ขออนุญาตถอดเสื้อผ้า
อาจีนเตีย
อืม
ลึกทิมเลย
ตูด
ทอดเสือได้ยาเกสูงได้
โอ้ยบาดวะผู้นำอุปกรณ์ คือการเดินทางแต่ละวันนะเราต้อง save ตัวเองนะ
มาดามซื้อน้ำมาฝาก
เมื่อกี้นี่ จอดเลี้ยงอาหารน้องหมาอยู่
ขอบคุณนะคะ
นั่นนะจอดเลี้ยงอาหารหมาเดียว
เหรอที่ไหน
เจอคนนั่นไหม
เจิงจูเหรอ
อืม
เจอพี่บ้าบ่
ใช่
แล้วเป็นไงวิ่งบ่
ไม่พอดีแบบว่ากำลังเลี้ยงหมาอยู่คนนี้มีมีมีลุงคนหนึ่งมาก่อน แล้วเขาตามหลัง
เหรอ
สวยจังเลยไป
เหรอดีนะ
เจออะไรงานอย่างงี้งนไปคือลุงบอก
กระทุกแล้ว
ลุงบอกว่า ถ้าถ้าเกิดอยู่คนเดียวอย่าจอดเด้ออย่าคุยน้ำเขาว่าสัน
อืม
อัดคลิปไปอยู่ ตอนแทงเขานั่นน่ะอืม
เหรอ
ก็เลยรีบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาดาม มาดามไป
ตรงตรงแถวนี้เหรอ
จอดให้อาหาร
มาดาม
ใช่ใช่
หมาบ่
แถวเรานี่เหรอ
กุสุมาน
กุสุมาบ่อยู่โน่นหอม
อยู่ มีมีมีแต่เนาะบ้านเฮามีแต่ขี้ยาลายเนาะไปมาเนาะ
โอ้ยหลายแหละที่ยานะ
โอ้ย
มาดามแล้วเมื่อเช้าล่ะคนที่เดินน่ะ
อยู่นี่กะลา คนที่โดนน่ะเขาถือมีดมา
แน่หนูบอกแล้ว
เขาถือมีดมา แต่นี่ก็ถือมีดเหมือนกันก็เลยเจ้าเจ้ากัน
เออ คือ
ไม่เต็มเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
มันเป็น
อืม
เขาถือ
ยูซีพี่น้องเอ้ย
ฮะ
มาดามเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ผู้ยิ่งพี่น้อง
เออยัง
เวลาเวลาเพิ่นไปใดเนี่ยเพิ่นสิเอาเห็นหมาอยู่ไสเพิ่นสิจอดจังว่าจอดเลยเห็นพี่บ้าพอดี
ก็เขาเมายาบ้าล่ะ
เขาเมายาแม่นบ่
เออใช่
คล้ายๆแบบนั้น
คล้ายๆ ใช่
แล้วทีนี้เขาก็เลยมามามาคุยด้วย
ใช่จะมาคุยด้วย แต่ว่ามีลูกคนหนึ่งแต่แกกันไว้ไง
อ๋อ
เออ ใช่อยู่ ถ้างั้นน่ะ แกก็อยากคุยกับเราแล้วแกก็ชมเราตลอดเวลานะเรากำลังคุยอยู่
เออ
อีตาคนที่ลุงนี่ก็อย่าเรียก อย่าเรียกลุงได้ไหมไปเมื่อกี้นะให้เรียกพี่แบบปาดโธ่
เออ ไปแถวไหนแถวบ้านเราเนี่ยวะใกล้ๆเนี่ยบ่
ฮะ แถวกุสุมาน ใช
อ๋อแล้วจะจอดตรงนั้นไม่มีบ้านคนบ่
่ ที่แรกมันไม่ที่แรกมันก็มัน มันมันมีบ้านคนอะไรแต่มันมีหมาแมวสี่สามสามตัวไง แล้วก็มีน้องแมวอีกตัวหนึ่งเราก็เลยจอดเพราะว่าบ้านนี้เขาไม่ค่อยไม่มีคนอยู่ตลอดเลย
อืม อืม
เออคราวนี้เราก็จอด
อืม
พอจอดจังหวะปุ๊บ
พี่บ้ามาเลย
คนที่หนึ่งมาปุ๊บก็คุยกันประมาณหนึ่งนาที
ระวังเขาเตะอะตุย
แล้วคนที่สองจะคนเล่นล่ะตามดูล่ะดูล่ะ
คนคนคนไหนที่เป็นบ้านะคนหนึ่งหรือคนสอง
คนคนสอง
อ๋อ คนสอง
คนสองใช่อาการเขาแบบว่าอะไรตลอดเลยประมาณนั้นน่ะ
อ๋อ ถ้าธรรมดามอยู่คนเดียวนี่ย่านอยู่ด้วยเนาะย่านเขา
ไม่เหลือแล้วเขา
มี
คุมคืน
อัน
ตะกอง
ด้วยเนาะ
ก็ไม่เชิงเขาคุบดอกแต่ว่าเขาจะคุยอะไรกับเรานั่นแหละ
เจ้านะ
เขาไม่ใช่คุบเราหรอกเราก็ต้องขับรถหนีก่อนแล้วบอกอย่าเฝ้าถิ่มก็เด้ออย่าเฝ้าถิ่มก็เด้อไปก็เด้อสตาร์ทรถก็เด้อ
อืม
เด้อเด้อมาดามบางเทื่อของนี่อามาได้มีเทคนิคได้อืม
อืม เหรอ
เออระวังด้วยนะไปคนเดียวนะ
แต่ดูแล้วคงจะร้อนน่ะแหละ
เออเลยมีเทคนิคเรื่องของนี้ได้
ใช่ คงจะร้อนนั่นแหละ
ไม่ถ้าแถวแถวบ้านเราอ่ะ
พยายามอย่า
ถ้าถ้าถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเห็นอันเห็นผู้ชายจักเพิ่นบ้าบ่บ้าเขาอย่าไปจอดคุย
ก็
อืม
น้ำเขาซะ
ที่แรกก็ไม่เห็นใครมาเห็นตามหลัง
ยิ่ง อืม
นั่นแหละ
ค่อยรีบหนีเด้อค่อยไม่ได้
โอ้
น่ากลัวเนาะ
น่ากลัวใช่ใช่
เอาคนเราไม่รู้ว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนั้นเมื่อไหร่เราไม่รู้นะ
เขา เขาเขา
เจ้าจะรู้ได้ไงใจคนอ่ะ
ถ้าเกิดเขาเฮ็ดข่มขืนขึ้นมานี่งานเขาเลย
อืม ข่อยมีมีดอยู่ข่อยพกมีดตลอด
ไม่ใช่ตอนที่ตัวเองให้อาหารหมาแล้วเขามาบีบคอล่ะ
เออ
เออ
ข้างหลังอ่ะ
เออ
เจ้าจะเจ้าจะทำแบบไหนเจ้าร้องไม่ได้นะ
เป็นไปได้
ข่อยก็ตายให้เด้
เออ ตอนที่จังหวะที่ให้อาหารหมา
เฮ็ดจังไดล่ะ
แล้วเขามาข้างหลังเขา
เออ
มัน
จะบีบข้างหลังเจ้าน่ะ
เนาะนี่แหละความหวังดีบางครั้งก็แฝงอยู่ในตรงนั้นนะเนาะ
เออ เราไม่รู้นะเราไม่ใช่ว่ามองคนในแง่ลบหรอกบางทีนะเรามอง
มันน่ากลัวอยู่ ใช่ใช่ใช่
เรามองคนในแง่ดีเกินไปก็ไม่ดี
ใช่อยู่
อืมมาดามเนาะท่าน
ค่อยไม่รู้เลยค่อยวิ่งอย่างเดียวแล้วค่อยนะค่อยไม่ตะเละเด้อค่อยนะ
ก็ เมื่อเช้าก็เข้าไปดูคลิปอ่าในโพธิอยู่นะเมื่อเช้านะก็เอาตามสบาย แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยอะไรไง ไม่ค่อยพูดอะไรมากมาย
อืมเข้าใจอยู่
ไม่ค่อยละมาไม่เป็นไร ก็คือ
อ่ะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจ
ใช่ ก็ไม่ว่ากัน
ที่ที่พูดที่พูดพูดเมื่อเมื่อเช้านี่
ใช่
ไม่อยากให้ เอ่อแต่ละคนหรือไม่ว่าจะเป็น FC หรือว่ามาดามหรือว่า
ใช่
ตาศักดิ์และแล้วก็ผมเนี่ย ต้องมาเอ่อผิดใจกัน อยากให้ทุกคนดีกันหมด
อืมใช่อยู่ เราก็
ไอ้ที่พูดนะไม่อยากให้คนโน้นถูกหรือว่าคนนี้ผิดนะ
เราก็ผิด
เออ
เราก็มีส่วนผิดอะไรเราก็ผิดอยู่แล้วล่ะอะ
เรา เรามีมีส่วนผิด
ใช่
มาดามเอาเม็ดมาใส่ในนี้หนูจะเอาไปปลูก
เออ
คู่กับ
เพราะนั้นก็เอาเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ
ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากันบางคนเขาก็พิมพ์มาว่าเรา บางคนก็ให้กำลังใจมันก็แล้วแต่เนาะ
อืม แล้วแต่แล้วแต่มุมมองแล้วแต่การตัดสินใจของแต่ละคนนะ
อืม
เราก็ทำดีที่สุดแล้ว
แต่ว่าที่นี่ไม่ออกมาพูดอะไรเพราะว่าฝั่งโน้นเขาบอกว่าไม่ต้องเอ่ยถึงเขาอีก ไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรเราก็เลยเงียบ
อืม
คือให้เกียรติคนอื่นเสมอ
อืม
ไม่เป็นไร
อืม
ก็เลยถ้านายไม่พูดก็คือนี่ก็ไม่พูดเหมือนกัน ไม่ไม่พูดอะไรทั้งนั้น
ถ้าถ้าไม่พูดอ่ะ ถ้าถ้าถ้าค่อยไม่พูดนะ
จะไม่พูดอะไร
มันจะมันจะค้างคาอยู่อย่างนั้นแล้ว FC ก็จะถาม
เราก็ไม่พูดอยู่แล้ว
เออ
เพราะว่าเราพูดคำไหนคำนั้นไงเนาะ
อ๋อ รับปาก
เขาบอกไม่ต้องไม่ต้องพูดเลยเกี่ยวกับเขาไม่ต้องอะไรกับเขาอะไรกับเออไม่ได้เราให้เกียรติ
อ่าโอเค แต่แต่ของผมนะไม่มีปัญหา
ประมาณนั้นแหละค่ะ
เพราะว่าผมก็ยังไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร
คือเขาไม่อยากให้เราไปไปยุ่งอะไรกับเขาอีกเราก็เข้าใจ
เออ
แต่ว่าเรายังรักเคารพเหมือนเดิม
เออ
มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแปลงหรอกคือว่า
เออ ก็คือ
ใช
ยั่งยังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่
ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะไม่มีโกรธไม่มี
เออแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่เขา
อืม
อันโอเคแล้วอาจจะคุยกันได้อยู่ ได้เห็นเห็นกันก็ยัง
ใช่ไม่อันนี้ไม่มีปัญหา
เห็นกันก็ยังทักทายกันได้อยู่
โอ้มันก็เหมือนเดิมแหละ
อืมเพียงเพียงแต่ว่าให้ให้เวลาเขาจักหน่อยเนาะ
ไม่เคยโกรธไม่เกลียดอะไรทั้งนั้น อืมใช่เลย
ให้เวลาเขาจักหน่อย
เราก็อยากเป็นพี่เป็นน้อง
นะ
อยากเป็นมิตรภาพที่ดีที่สุดอะ
อืม
ก็เคยเคยสัญญาเขาว่าจะดูแลเขาตลอดนั่นแหละ ก็คือแบบแต่ว่าเราดูแลในฐานะพี่ๆน้องๆนะ
อืม
ก็จะไม่ทิ้งกัน ก็เคยบอกแล้ว
อืม
บอกทุกคนในทีมงานอยู่แล้วไม่ทิ้งกัน ไม่ทิ้งแน่นอน
อืม
แต่ถ้าเขา
ไม่ทิ้งแน่นอน แต่แต่แต่ตอนนี้เนี่ยทายเพิ่นอันใจใจสงบกันเนาะ
อืม
เออค่อยค่อยคุยกันมีโอกาสก็คือ อยากจะยังอยากจะคุยด้วยอยู่
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ยังอยากจะทักทายกันอยู่เนาะยังอยากเป็น
โอ้ยไม่เคยทิ้ง
ยังอยากจะเป็นทีมงานกันอยู่
ใช่
อยากอยากจะไปผสมปูนบ้านนั้นบ้านนี้ก็อยากจะเห็นกันอยู่
ใช่ คือยังรักเคารพเหมือนเดิม
อ่าแบบนั้นอยู่
ใช่ มันบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงนะมันคือเก่า
เออบ่บ่ได้สั่งบ่ซื้อซะบ่บ่มีไผสั่งไผ
มันบ่มีไผสร้างไผดอก
เพียงแต่ว่าอาจจะ
อืม
อ่าอาจจะความรู้สึกนิดๆหน่อยๆ
อืม ใช่อยู่
ที่
แต่เป็นไปได้ก็ จริงๆนะเราก็ยังเนาะแต่ว่ามัน
เออ
เป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ
มันเป็นไปไม่ได้เนาะเราก็อยากเป็นเหมือนวันแรกที่เจอกันแหละเนาะทุกคนนั่นแหละ
ใช่ ใช่ใช่ นั่งคิดอยู่ก็ก็คิดถึงอ่ะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วนะเขาไม่ต้อนรับเราแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องอะไรพักก่อน
แต่แต่ก็ยังว่าแหละ ไม่ไม่ใช่แค่ อันนี้นะเราเราก็ผิดเองแหละที่
ผิดอันนี้ผิดตรงๆค่ะใช่ใช่
ที่ ที่เอา อันนี้นี่ความรู้สึกนะ
ใช่ค่ะ
ที่เอาความรู้สึก แต่แต่ตอนแรกเราก็คุยกันแล้วล่ะ
ก็คุยกัน
ใช่ใช่
มัน
ก่อนเล่นแล้วเนาะ
อ่าเพราะว่าตอนแรกถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเราก็ไม่ทำ
ใช่ใช่ใช่
ก็หนูก็ตอน
อ่ะ
ก็
แรกหนูถามแล้วไง
ใช่
หนูถามว่า ถ้าหากว่าแบบนี้นะจะโอเคไหมเขาก็บอกว่า
อืม
ใช่
เขาโอเค
อ๋อ
ใช่อยู่
ก็เราก็ถามกันแล้วใช่ไหมล่ะ
คือ
ใช่
ก็ไม่โกรธเขาก็บอกว่าไม่โกรธ
ไม่ใช่ เออเอานั่งนั่งนั่ง
และหนูก็บอกว่าห้ามรักกันห้ามรักนะ
แล้วก็
ห้ามรักจริง หนูก็บอกใช่ไหมล่ะ
ไม่เป็นไรไม่โทษแกหรอก
อืมเพราะว่าเรา
โทษ
เข้าใจ
บอกว่าเราทำคอนเทนต์
โทษตัวเราเองเนี่ยแหละเนาะ
ความที่เราอยากให้แบบมีรายได้เนาะแต่ทีมงานไม่มีเนาะ
ใช่
อืม
แล้วก็อยากให้แกได้เงินมาใช้เนาะ
ก็ใช่อยู่ก็เราก็สอบถามในทีมงานแล้วบอกว่า
ก็ไม่เป็นไรหรอก เราก็ถามทุกคนเนาะ
ต่างคนก็ไม่ค่อยมีเงินน่ะนะแล้วก็ไม่มีใครจ้างไม่อะไรเราก็พยายามเนาะ
อืม อืม
ที่จริงล่ะ ที่จริงนะว่าเราในความตั้งใจคือ
อยากให้มีรายได้
อยากมีรายได้แล้วก็อยากให้แกทุกเดือน จริงๆ
อันนี้คือ อันนี้คือความปรารถนาจากมาดามคือความความคิดที่มาดามอยากจะทำคอนเทนต์นี้
ความตั้งใจ ใช่ ใช่ใช่
อืม อยากอยากจะให้ตาศักดิ์เนี่ยเขาเขามีรายได้ แค่นั้นเอง
อื มใช่
อืมเราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ
ไม่ได้คิดอะไรมากกว่านั้น
ไม่ไม่ไม่
ซึ่งก่อนที่จะทำคอนเทนต์เนี่ย คุยกันแล้ว
คุยกัน
อือหือ
คุยพูดรายละเอียดตามที่ผมบอกแล้วล่ะ
แล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะ ก็คือมันเป็นอันนี้นะนี่นะเออแต่ก็ยังว่าเราเราก็ต้องเข้าใจว่า
ใช่ใช่ เข้าใจเข้าใจ
บางทีเฮ็ดไปเฮ็ดมาเนาะมันมันก็คิดจริง
ใช่ ใช่
เออ เราก็ผิดส่วนหนึ่ง
เราอาจจะไม่ดี ที่ว่าเราทำแบบนี้
อืม
อ่ะ
เออ
ใช่ แต่บางคิดแง่หนึ่งคือว่าไม่มีใครเคยทำดีกับแกมากมายอะไรประมาณนี้แหละแกอาจจะแบบนี้เราก็ไม่รู้
อืม
ใช่ ไอ้เราไอ้เราที่ความปรารถนาดีคือว่าเราเอ้ยอยากให้ตัวนั้นตัวนี้นะอะไรแบบเราก็พยายามทำอะนะแต่มันอาจจะทำแล้วมันมันเกินหรือเปล่า
เออ เออ
คือมันมันไม่ใช่เกินแล้วเราก็ทำกับคนอื่นปกติของเราอะนะ
มัน เออ
ประมาณนั้นอะ
เอา เฮ็ดจะได้ละบัดทีนี้มันก็เป็นไปแล้วก็
ใช่
ขอโทษขออภัย FC
เออขอโทษนะคะ
ที่ที่ไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ไม่ได้คิดเยอะ
พูดแล้วน้ำตาจะไหล ใช่
ไม่ได้คิดมากไม่ได้คิดถึงข้อดี
เราไม่ได้คิดถึง
ใช่ใช่
ข้อเสีย เออเราคิดแค่ว่าถ้าเกิดมีรายได้ เราจะแบ่งปันให้เขา
อือหือ
แค่นั้นตอนแรกตอนแรกที่คิดน่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็คุยกันแบบ
แมน
เออไปไปมามาแบบมันเป็นแนวนี้ก็เลย
นั้นเนาะ
เออ ก็เลยต้องต้องจะเป็นต้องอันคอนเทนต์นี้ก็เลยขอขอไม่ทำดีกว่าเนาะ
ใช่ อืมจริงๆแต่
ยุติ
มัน
ก่อนนะเราเวลาเราทำคอนเทนต์นี่ แทบจะไม่เคยเปิดหน้าเลยมาดามเมืองโพนะ
อืม
คือถ่ายอย่างเดียวถ่ายอย่างเดียวแล้วก็ไม่เปิดหน้าเลย FC ก็ว่าทำไมไม่เคยเห็นหน้ามาดามเมืองโพเนี่ยแต่มาทำกับคู่ในโพธินี่เพราะว่าไม่ในโพธิก็ต้องถ่ายตลอดมันก็จะจำเป็นต้องออกกล้องจริงๆไม่ได้อยากออกกล้องนะ
เออ
คือเป็นคอนเทนต์สายที่ถ่ายอย่างเดียวแต่ไม่ขอออกหน้า
อืม
แต่มามาเป็นแบบนี้เราเลยต้องออกไง
อืม
เออใช่ เราชอบแบบนั้นนะ
เอา
ไม่เป็นไรเราคนสวย
ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร อืม มาดามงามโพด
อืม นั่นแหละสวยเกิน
เออ
สวยเกินประสันเกือบสวย
ไปทางใดก็มีแต่ผู้มักพี่น้องเอ้ยล่าสุดขี่รถมานี่ก็มีผู้ผีบ้าข้างทางมัก อ่ามาย่องจังสันจังสี่เกือบไปแล้วโชค
โอ้ยอย่าไปย่องใครดอก
เออ ระวังเขาบีบคอนะ
โชค โชคดีที่อันมีสองคนแม่นว่าคันคันมีผู้เดียวในย่านอยู่คันเหลือแต่อันแต่พี่
ใช่
มาดามกินข้าว
บ้านะผู้เดียวเนี่ย
อ๋อ
สิ นี่แกงหน่อไม้เนี่ยเอ้ยไม่ใช่แกงเห็ดปวก
จะได้ได้คนถีบจักรยานคนแรกน่ะ
เออ
ที่เราเคยไปทำคอนเทนต์เขาน่ะ
เออ
เขาจอดปุ๊บเขาถามเลยนะ
เออ
มีแฟนหรือยัง
เออ
โหมีแล้วว่ะสัน
เออ
ที่ไหน
นั่นเลยคนลุงอะแน่คนบัดคนที่แรกนั่นแหละเอา
คนแรกอะนะ
มีแฟนหรือยังเขาจะมีแล้ว ถามลูกทำไมเผื่อว่าบ่มีเผื่อว่า
เออ เออ
โอ้ยเนาะ
อันอันเนี้ยจริงนะท่านมาดามเนี่ยไปอยู่ไสแจใดมุมใดก็สร้างที่มีแต่คนที่อยากมา
ใช่
อันมาถามเนี่ยนี่ว่ามีแฟนแล้วบ่
ใช่ แต่ว่าถ้าเรื่องแบบว่าแฟนเราจริงๆนะเขาไม่ไม่ออกกล้องไม่อะไร
อืม
คือว่าเขาเขาชอบแบบนั้นน่ะ
เข้าใจเพราะว่า
แม้แต่แม้แต่มือเขาก็ไม่ให้เห็นน่ะ
เวลาถ่ายคลิปบ่ให้เห็นเลย
ไม่ไม่เขาไม่ชอบ
อย่าเอาฉันออกกล้องเด็ดขาด
ห้ามเด็ดขาด
นี่แหละคือสาเหตุ
ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาเลยประมาณเนี้ยห้ามชื่อก็ไม่ให้เอ่ย
เออ เออ
คือเขาไม่ชอบอ่ะ คนไม่ชอบอะให้ทำยังไงอ่ะ
เออ นั่นแหละ ถ้าถ้า
ไม่ใช่ว่าไม่เคยขอเขานะเคยขอ
ว่าไงมาดามเนี่ยก็อยากก็อยากจะถ่ายอยากจะถ่ายสามีลงช่องแต่แต่แต่เขาบ่มัก
อยาก ใช่ แต่เขาไม่ให้ ใช่ แล้วก็คลิปแต่ก่อนน่ะ
เขาบ่
เราจะคุยเรื่องสามีอยู่เสมอเสมอหมายถึงทำทำช่องแรกๆอ่ะ
เออ
พอหลังๆคือเราไม่ไม่คุยเลย ไม่คุยแล้วยิ่งมาทำคอนเทนต์แบบนี้เราไม่คุยถึงเลยค่ะนี่นะ
เออ เพราะว่าเพิ่น เออ
มันก็เลยเป็นอย่างนี้ไงตอนเนี้ย
อืม จริง ๆ มาดามมันไม่ได้ปกปิด
ไม่ไม่
ตั้งใจอันจะเปิดเผยตั้งแต่ทีแรก แต่ว่าเนื่องด้วยอันขั้นขั้นเปิดเผยได้คือจังซ่องอื่นเนาะ
ใช่
ก็คือสิคักได้เฮ็ดคอนเทนต์กับผัวสองคนก็คือสิมีแต่คนเบิ่งแหละ
ใช่
แต่ว่านี่มันเพิ่นบ่มักเนาะ
ใช่ใช่ ไม่ไม่ไม่ชอบเลย
เออ
ก็เลยว่าไม่คุยดีกว่า แต่ว่า FC นะคอมเมนต์มาเยอะอยู่บางทีก็ตอบบางทีก็ไม่ได้ตอบว่ามาดามมีแฟนก็ตอบตลอดนะ
เออ เออ
ไม่ใช่ไม่ตอบนะ แต่หลังๆก็คือไม่ตอบเลยดีกว่า
อืม
มันก็เลยเป็นแบบนี้ไง มันก็เป็นความผิดของมาดามโมโพด้วยนะคะ
เออ
ก็กราบขอโทษมากๆนะคะ
อ่ะ
ถ้าทำให้ อ่า FC ผิดหวังบ้างในบางเรื่องนะคะ ขอโทษมากๆนะคะ
แต่เพราะว่ามันมันไม่ใช่ปัญหามันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีหรอกทุกท่าน เพียงแต่ว่าสามีของมาดามเพิ่นก็เข้าใจ เพิ่นก็เข้าใจเราไปทำคลิปทำอะไรหารายได้ เพิ่นก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าเพิ่นไม่ออกกล้องเท่านั้นเอง
ไม่ไม่ห้ามถ่ายเด็ดขาดมีโกด
เออเวลา เออ
มีโกดกันแน่นอน
เวลาผมไปบ้านมาดาม ผมก็เห็นตลอดนะ แต่ว่าผมก็ไม่เคยถ่ายเพราะเราเข้าใจเออเพิ่นไม่อยากออกกล้องนะเราก็รู้เรื่องเราก็ไม่ถ่าย
ใช่ ใช่
เออ ขนาดมาดามเป็น เป็นภรรยายังไม่ได้ถ่ายลงเลยเราก็คงจะไม่ได้ถ่ายนะพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ค่ะ บางคนเขาบอกให้เปิดเผยหน่อย
เออเพิ่นก็อยากเปิดคันเป็นไปได้ก็คืออยากเห็นคอนเทนต์กับผัวละเห็นเนาะ
อยากค่ะ อยากเปิดเผย อยากให้แกออกแต่แกไม่ออก
เออเอา
ก็เลยต้องยอมเนาะสิทธิ
เออ
สิทธินะคะ
สิทธิของเขา
ใช่ค่ะ
เออเขาไม่อยากออกกล้องก็สร้างเขาพี่น้องเอ้ย
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
เอาโอเคฝากไว้ที่นี่คือกันพี่น้องเอ้ย
ค่ะ